สวัสดีครับ ผมโค้ชสัญชัยนะครับ วันนี้ผมจะมาตรวจการบ้านนะครับ แล้วก็จะมาทวนให้ พี่ๆนักกีฬาได้ดูกันนะครับว่า ในเรื่องของท่า drill นะครับท่า drill สี่ท่านะครับ ที่เราไปดูกันนะครับ ว่าสัญชัยจะเคลื่อนที่แบบไหนนะครับโอเคครับ ท่าแรกนะครับ คือท่าเข่าต่ำนะครับท่าเข่าต่ำยกขาขึ้นมาแค่เลยตะตุ่มนะครับ ตะตุ่ม ของเรานะครับ เข่าต่ำนะครับ ยกขึ้นมานะครับ แขน ถ้าตีผ่านอยู่ประมาณกลางลำตัวนะครับ แขน ออก แล้วก็สลับกันนะครับ ลำตัวตรงนะครับ ไม่โล้ไปข้างหน้า ไม่โล้ไปข้างหลังนะครับ ค่อยๆเคลื่อนที่ไปครับ ค่อยๆเคลื่อนที่ไปครับ โอเคครับท่าที่หนึ่งนะครับ เราไปดูกันท่าที่สองนะครับ ท่าต่อไปนะครับท่าเข่าสูงนะครับ ท่าเข่าสูงนะครับ ควรยกขาตั้งฉากนะครับยกขาให้ขนานกับพื้นนะครับ ขาขนานกับพื้น ขาขนานกับพื้นนะครับ โอเคไปดูนะครับเข่าสูง แล้วค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ โอเคนะครับท่าที่สองนะครับผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับท่าที่สามนะครับท่าที่สามคือเตะหน้านะครับการเตะหน้า พยายามเตะ ขานะครับให้ไปทั้ง ทั้งท่อนนะครับทั้งท่อนเลยนะครับอย่างอขาหรือว่าอย่าสลัดขาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคนะครับท่าที่สามเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูท่าที่สี่นะครับท่าสุดท้ายนะครับ ท่า เตะก้นหรือว่าท่า back kick นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ท่านี้ให้ยกเหมือนเข่าสูงนะครับแต่ว่าพับขานะครับ เข่าสูงจะอยู่ขนานกับพื้น แต่ท่า back kick ท่านี้นะครับเตะก้นนะครับก็คือยกขาขึ้นมานะครับ แต่ว่าขาให้พับออกนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคนะครับสี่ท่านะครับที่ สัญชัยได้บอกไปนะครับอันนี้คือการทบทวนนะครับทบทวนในเรื่องการทำท่าดริลนะครับ ขอฝากนะครับฝากเป็นการบ้านนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ ท่านี้ เป็นท่าพื้นฐานนะครับของการ วิ่งนะครับและจะเป็นการจัด ท่าทางของการวิ่งนะครับแล้วก็จัดระเบียบของร่างกายนะครับก็ขอฝากท่าดริลสี่ท่า เป็นการบ้านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ